ที่สามข้อสุดท้าย เวลาเราทิ้งสายตามาทีไรเราจะเห็นฝุ่นละอองเขาเรียกว่าฝุ่นบุญเนี่ย มันจะพุดขึ้นมาวูขึ้นมา ในความรู้สึกก็ดี ในสายตาที่เราเผลอไปทิ้งตรงนั้นตรงนี้ก็ดี มันจะมีละอองเขาเรียกว่ามันจะมีมันจะมี อุคนิมิตถ้าเป็นภาษาพระเรียกอุคนิมิต แต่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามันเป็นสัญญาบุญเนี่ยมันจะโผล่วูขึ้นมา พอแต่เราใช้สายตาไปทานพบขึ้นมาปั๊บเนี่ย ด้วยด้วยความรู้สึกของเราเนี่ยมีบุญอยู่แล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเออเนี่ยอันนี้เป็นกระแสบุญนะ กระแสบุญอันนี้เนี่ยพอแต่เราเข้าไปสัมผัสเข้าไปจับต้องขึ้นมาด้วยความรู้สึกขึ้นมาปั๊บ เขาเรียกว่าไปอุปทานปั๊บมันจะเกิดความสุขขึ้นมาทันที อันนี้เขาเรียกว่าบุญมันเกิด แต่บุญมันเกิดอันนี้เนี่ยมันจะเกิดในลักษณะของข้างนอกก่อนแต่มันยังไม่มาข้างใน ถ้าเรามองไปแบบในในลักษณะแบบพระพระก็จะไปบอกว่าโยม ฉันถามโยมจริงๆเถอะ โยมไปสร้างบุญกุศลเอาไว้ที่ไหนนะทำไมเทวดาเนี่ย เขาที่ตามโยมมาตลอดเลยนะเนี่ยเนี่ยเขานำปัจจัยเงินทองจะไปให้โยมแล้วเนี่ย แล้วพระเขาจะไปเห็นได้ยังไงถ้าเขาไม่เห็นอำนาจของบุญก่อน และบุญเหล่านี้เนี่ยเทวดาเหล่านี้มันเกิดจากบุญบุญมันเกิดจากเรานั้นเนี่ย ไปสร้างบุญ พอไปสร้างบุญก็เป็นที่รักของมนุษย์ไอ้ของมนุษย์และเทวดา กว่าเทวดาจะรักใคร่เอ็นดูเรานั้นเนี่ยไอ้สามตัวที่ผ่านมาที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันจะต้องตายสนิทก่อนนะ มันจะต้องตายสนิทก่อน ทีนี้คนที่เทียบจิตของเราให้เรานั้นเนี่ยได้สร้างบุญเนี่ยด้วยความสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ยเขาสามารถให้บุญเราได้หรือไม่ เขา ทำให้เราสมหวังในความสุขแต่เขาให้บุญเราไม่ได้ ทีนี้บุญเนี่ยมันได้ยังไงอ่ะ บุญมันจะมีอยู่สามลักษณะด้วยกัน ลักษณะเจาะจง กับลักษณะเสี่ยงทาย กับลักษณะของคำว่าฟ้าบันดาล คำว่าลักษณะเจาะจงนี่เอาดูอย่างไม่ยากหรอก เจาะจงนี่ เจาะจงนี้เขาว่าจะไปอยู่กับบุคคลชนเขาเรียกว่าชนชั้นกลาง คนจนจะไม่ได้ ชนชั้นกลางนี่เขาว่ายังไง เขาบอกเอาไว้ว่าอ้าวเฮ้ย เองอ่ะ วันนี้ช่วยข้าหาเสียงหน่อยนะ ถ้าข้าได้เป็นผู้แทนมาอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวข้าจะให้งานพวกเองเลย ไอ้นี่เขาเรียกว่าบุญเจาะจงเข้าใจไหมล่ะเออ เองอ่ะเองช่วยข้าออกเงินหน่อยนะ ถ้าวันไหนข้าได้เป็นผู้แทนขึ้นมาข้าได้เป็นสสมาอะไร หรือไม่ข้าได้เป็นอบจมาอะไรมึง เดี๋ยวเองค่อยรับงานไปเลยนะเดี๋ยวข้าให้เองเต็มที่ ไอ้นี้เขาเรียกว่าบุญเจาะจง บุญเจาะจงนี้จะอยู่กับชนชั้นกลาง คนยากจนจะไม่ค่อยอยู่ ทีนี้คนชนชั้นกลางเขาได้บุญเจาะจงเนี่ยได้เพราะอะไร หนึ่ง สวรรค์บัญชา โชคอวยชัย ได้ระยะเวลาของคนจะรวย มันได้เวลาที่คนจะรวยน่ะมันก็เหมือนกับสวรรค์บัญชามันก็มันเขาว่าอะไรอะไรถูกจัดสรรขึ้นมาเนี่ยมันก็อันเดียวกันเนี่ยมันก็พูดได้หลายอย่าง ไอ้นี้เขาเรียกว่าบุญเจาะจง บุญเจาะจง รวยรวยไม่ได้มันมันมันก็มีเหตุผลของมันนะไอ้บุญเจาะจงเนี่ยไปประมาทมันไม่ได้ และไอ้บุญเสี่ยงทายเรา บุญเสี่ยงทายนี้จะอยู่กับสัตว์เขาเรียกว่าอยู่กับโชคชะตา หรือว่าพรหมลิขิต สามล้อถูกหวย เออ หาเช้ากินข้ามไม่รู้จะไปโต๊ะอีปาไหนแต่มันก็ไปดันๆจะถูกหวยได้ที่กันนะ ไอ้นี่เขาเรียกว่าบุญเสี่ยงทาย บุญเสี่ยงทายอันนี้เนี่ย มันเกิดจาก บุญเสี่ยงทายอันนี้มันเกิดจากสองอย่าง เขาเรียกว่า เจ้ากรรมนายเวรอิ่ม อิ่มชีวิตของเราแล้ว มันจองจำจนชีวิตของเรานั้นจะไม่มีอะไรเหลือมันอิ่มแล้วเขาเรียกว่ามันถอนรากถอนโคนถอนดอกถอนต้น ถอนอะไรจนหมดละ พอมันถอนไปหมดแล้วอีกคราวนี้เราจะเกิดแล้วอีกคราวนี้เราจะเกิดแล้วเพราะว่ามันมันยุติการจองจำของเรา ทีนี้บุญในลักษณะอย่างนี้มันมีบ้างไหมอ้าวหลวงพ่อจะอุปมาให้ฟัง สองสามีแต่งงานกันมาเริ่มต้นมาจากความยากจน วันหนีคืนหนีเทวดามาเกิดอยู่ในครรภ์ ได้ลูกสาวหน้าตาดีขึ้นมา ฟาดว่าไอ้ลูกสาวหน้าตาดีๆลูกชายหน้าตาดีๆนี่แหละ เขามีสหายบุญเนี่ยติดตามเข้ามาด้วย บางคนก็ไปเป็นดาราไปเป็นนักร้อง บางคนก็ไปเป็นคุณหญิงคุณนายตามเมืองนอกเมืองนา ปรากฏขึ้นมาเยอะแยะไป อันนี้มันไม่ได้เกิดเพราะว่า อยู่ๆมันเจาะจงให้เกิด แต่มันเกิดเพราะว่าวิบากกรรมเนี่ยมันคลายตัวลง หรือว่าไอ้เจ้ากรรมนายเวรมันกินเราจนเหลือจนเราไม่มีอะไรจะให้มันกินแล้วมันก็หนีเราไป มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คนคนนั้นเป็นอิสระ และพบทางเดินชีวิต ที่ลืมตาอาปากได้ กับประการที่สอง เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเผลอว่าจะไปกินเลี้ยงกับศาลเจ้าพ่อศาลเพียงตา เออแล้วมันก็ <laughs> มันไม่มาจองจำเรา ปรากฏขึ้นมาว่ามันมีไอ้เทวดาอยู่คนหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู มึงอ่ะ มึงอยากรวยไหม ทีนี้เขามาพูดกับวิญญาณของเรานะบอกอยากรวยอยากรวย ถ้าอยากรวยไม่ยากหรอกนะนู่นนู่นนู่นมึงไปตรงนู้นเลยนะ เมื่อถ้าไปตรงนู้นมึงจะรวยนะเพราะตอนนี้ไอ้เจ้าของเงินมันเนี่ยมาแต่กินเลี้ยงใกล้ศาลเจ้าพ่อจังหวัดเขากำลังเลี้ยงกันใหญ่ มันเผลอนะมึงไปขโมยเอาเงินมันมาเลย คนก็เลยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกัน พอแต่มันกินเลี้ยงเสร็จมันเมาแอ๋ขึ้นมามันมานอนหลับขึ้นมาตื่นเช้ามันตื่นสางสางจากเมามันมาหาเงินมันไม่เจอมันตามหาเลยนะ ใครวะ ใครวะมันมาขโมยเงินกูวะไอ้เวรตัวไหนวะอย่างนั้นมันด่าขึ้นมามาตรงนี้ แต่ทีนี้ คนเราไม่เขาเรียกว่าโชคช่วยแต่ว่า โชค แต่ว่าบางครั้งโชคไม่เป็นธรรม พอแต่ถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมากระโดดเขาฆ่าตายขึ้นมารถชนตายขึ้นมาทั้งครอบครัวก็มีนะ นั่นมันมาตามเอาเงินมันคืน เพราะว่าไอ้เจ้าพ่อนี้น่ะมันมัวแต่ไปกินเหล้าอยู่กับไอ้ศาลหลักเมืองนี่นะ พอมันจะไปกินเหล้าอยู่ใกล้ศาลหลักเมืองมันมามันไม่เห็นเงินมัน มันก็เลยตามล่าเลยอีกคราวนี้ ปรากฏขึ้นมาว่าเราสร้างบุญไม่ทัน ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้ากรรมนายเวรตัวนี้นี่นะมันจะไม่ทะเลาะให้เทวดา เพราะว่า มันก็ถามเฮ้ย มึงเนี่ยไม่ได้ไปกินเลี้ยงเขาเนี่ยมึงไม่ได้ไปกินเลี้ยงเนี่ย มึงเขาจะบอกได้ไหมว่า มีใครผ่านมาทางนี้ไหมเปล่ากูไม่รู้กูไม่รู้ เฮ้ยไม่รู้ได้ยังไง แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย กูเห็นแต่ว่ามึงเฝ้าแต่ศาลศาลอยู่นะ เหล้ายาบุหรี่มึงก็ไม่กิน กูก็คิดว่ามึงจะต้อง เจอคนไหนคนหนึ่งแหละมาขโมยเอาสมบัติของกูอ่ะ ก็ไม่รู้ พอไปไปมามาเชื่อไหมว่า กลิ่นมันออกได้ยังไงไอ้ไอ้เจ้าไอ้วิญญาณตัวนี้เนี่ยไอ้เทวดาตัวนี้เขาเทวดามิจฉาทิฏฐิ คนเนี่ยพอจะได้โชคลาภแล้วปากมันช่อย แล้วมันก็ไปกินเหล้าเมายาแท้ที่มันจะเอาปัจจัยเงินทองไปถวายพระสักครึ่งหนึ่งไม่ให้เลยมันไปกินเหล้าเมายาจัดงานเลี้ยงกันเฮ้ยกูโชคดีแล้วเว้ย งานนี้เนี่ยกูเลี้ยงไม่อั้นเพราะมึงไปกินเหล้าเลยทีนี้ไอ้กินข้าวกินอะไรต่างๆมันมันวิ่งไปไกลวิ่งไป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 จนถึงเจ้าของเงินเขา เออกูรู้มึงแล้วแหละแกรู้มึงแล้ว ไอ้ตัวนี้นี่เองถึงมามาขโมยเงินกูนี่ แม่เอาเถอะ เดี๋ยวให้มึงเมาได้ที่กูจะฆ่าหมดทั้งครอบครัวเลย คนสุดท้ายเมาได้ที่ วัดว่าตายทั้งครอบครัวเลย เพราะว่ากลิ่นอะไรกลิ่นคาวเหล่านี้เนี่ย มันเป็นกลิ่นที่ทำให้พวก วิญญาณเนี่ยเขาจับต้องได้ มันไม่ใช่กลิ่นบุญ แต่มันเป็นกลิ่น แต่มันเป็นกลิ่นคาว จากสุราเมรัย หรือว่าจากสิ่งที่เราไม่เคยพบเคยปะเคยเห็น กลิ่นตัวนี้ ฉะนั้น พอแต่มาฟังหลวงพ่อเล่าอย่างนี้พอจะนึกออกได้ไหมว่าทำไมคนโชคดีต้องมา แพ้ภัยตนเอง เพราะตัวเดียว อันนี้ก็คือบอกให้ฟังว่ามันในระบบของเหล่าเทพเทวดาเหล่าวิญญาณเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง แต่ว่ามันจริงในลักษณะที่ว่าเราต้องมองเห็นเขานะพูดคุยกับเขาได้อะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าบุญเสี่ยงทาย ทีนี้บุญเสี่ยงทายอันนี้นี่มันก็เล่าให้ไปแล้วแหละนี่บุญเสี่ยงทายว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็นิสัยเป็นยังไง แล้วทำไมคนรวย รวยได้ พอรวยยังไม่พอข้ามคืนเลยดันไปตายขึ้นมาอีก จนได้เช่นเดียวกัน มันจนไม่พอมันเอาชีวิตของเราไปด้วยไอ้นี้เขาเรียกว่านี่แหละ มันเป็นของที่เสี่ยงทาย และบุญข้อที่สาม เขาเรียกว่าพรหมลิขิต หรือว่าสวรรค์ลิขิต คำว่าสวรรค์ลิขิตนี้นี่ มันเหมือนกับคล้ายๆว่า ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าจะไปมองแล้ว เขาบอกว่ามันมีบุญอยู่สามประการด้วยกันตัวละครตัวนี้ ทานมาดี บริวารมาเกิดพร้อม และมาเพื่อครองความสุขและความสมหวัง ทีนี้บุญอันนี้นี่ มันเหมือนกับคล้ายๆว่าพ่อแม่ หรือเทวดาเนี่ย มักจะปูทางมาให้ด้วยความสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เขาเขาถึงพร้อมที่จะเกิด หรือว่าพร้อมมาพร้อม ที่จะมาครองชื่อเสียงเกียรติยศ เอาอย่างนักร้องดังๆดาราดังๆเนี่ย หรือว่า นักการเมืองดังๆก็ได้ เขาบอกว่า มันมีบางอย่างคอยกำหนดให้เป็นอย่างนั้น อันนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิต ซึ่งพรหมลิขิตนี้เนี่ยมันจะมีแต่มันอาจจะมีไม่ค่อยมาก เขาบอกว่าถ้าคนจนเจริญรุ่งเรืองแบบสุดๆไอ้นี่เขาเรียกว่าเกิดมาเกิดมาเป็นคนที่โชคดี ถ้าว่าคนรวยเกิดมาแล้วอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวย ไอ้นี่เขาเรียกว่า คนมีบุญลงมาเกิด ไอ้คนมีบุญมาเกิดก็คำว่าเกิดมาเนี่ยเขาบอกว่าเกิดมาเพื่อความร่ำรวยมันจะมันจะใกล้เคียงกัน ไอ้คนนี้วาสนาดี อยู่เป็นลูกคนยากคนจนลำบากลำบนเออไอ้คนนี้มันเกิดมาในวาสนามันดีว่ะอย่างเงี้ย ฉะนั้นอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพรหมลิขิต มันมีคำอธิบายมากอยู่แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันจะมากขนาดไหน มันสุดแท้แต่ว่าเราจะไปหาคำตอบ จากสาธารณชนก็ได้แล้วก็มาเปรียบเทียบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับคำว่า ทำยังไงเรามาเข้าวัดแล้วเนี่ย เราถึงจะ ทำให้ไอ้สองสามอย่างนี้เนี่ยมันหายไปจากใจของเรา แล้วทำให้เรานี้เนี่ย นำความสุขกลับไปบ้านไปฝากครอบครัว ได้อย่าง สนิทใจ ก้าวแรก ขอให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าทนเพื่อความรัก รักนี้อยู่กี่ประเภท รักภรรยา รักภรรยา รักลูก รักอนาคตของครอบครัว เขาเรียกไว้ว่าเราต้องทนเพื่อความรัก ถ้าเราทนเพื่อความรักได้แล้วมันจะทนได้ทุกอย่าง มันจะทำได้เลยแหละ และไอ้สามอย่างนี้เนี่ยมันก็มีคนมีเทวดาพร้อมที่จะ กำจัดเนี่ยออกไปจากใจของเรา แล้วเขากำจัดไปไหนอ่ะ เขาบอกเอาไว้ว่าเขามีวิธีการ เขาก็บอกไว้ว่าเราเป็นหนี้ใคร ถ้าเอาใจ ใช่ไม่กี่ปีก็หมด เขาเรียกว่าใช้ไม่เท่าไหร่ก็หมด ถ้าเราเป็นหนี้ใคร และเอาใจคนนั้น ใช่ไม่เท่าไหร่ก็หมด อาศัยความใจดีบ้างอาศัยความเสน่หาบ้างไปไปมันมาลดดอกลดดวงให้หมดลดไปลดมากันเลยไปมาว่าไอ้เจ้าของเงินขาดทุนไปอีกนะ เพราะว่าเราเพราะว่าเขาเสน่หาในตัวของเรา ทีนี้ลักษณะอย่างนี้นี่แหละเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทนเพื่อความรัก ทนเพราะคนอันเป็นที่รัก พอทนแล้วเราถึงจะไปได้เราถึงจะต้องไปเรียน เราถึงจะไปเข้าใจไอ้สามระบบนั้นเนี่ยที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ถึงไม่ต้องไปเรียนได้เขาจะจัดสรรมาเอง ว่าบุญจัดสรร บุญเสี่ยงทาย บุญแบบพรหมลิขิต มันจะถูกวางขึ้นมาสามอย่าง พอถูกวางขึ้นมาแล้วอะไรนั้นก็เป็นไปงั้นแต่ที่สำคัญที่สุด พอตอนนี้ถามว่า เอ๊ทางวัดนี่จะมีเทวดามาอยู่ประจำหรือเปล่า ไอ้คนที่เขาอยู่ประจำนี่เขามีเทวดาของเขานะ เขามีเทวดามา แต่คนที่จะมาในภายหลังเขาก็จะมีเทวดาที่ตามมาอีกแต่จะตามมาทีหลัง มาเพื่อ พยายามสางชีวิตจิตใจนะให้ใสสะอาด แล้วจะได้นำบุญบริสุทธิ์นั้นไปฝากครอบครัว
หลวงหลวงพ่อครับที่เขาบอกว่า มนุษย์ทุกคนมีเทวดาประจำตัวรักษาอยู่ใช่หรือเปล่า
อ่าใช่ใช่
แล้ววันนี้ติดตามมาด้วยหรือเปล่า
ก็มาอยู่
แล้วเขาเขาบอกอะไรกับหลวงพ่อมาบ้างคะ
เขายังไม่บอกเขายังไม่เคยบอกหรอก
ว่า เขายังไม่เคยบอก
อ่าเขาจะบอกในคำว่าบุญของเขา เพราะว่าเทวดาเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะพูดแต่เรื่องบุญนี่แหละ
หลวงพ่อครับพอดีผมมีความเชื่อว่า เหมือนเทวดาต้องการให้คนมาหาบุญ ตั้งแต่หลวงพ่อพูดถึงวันมงคลวันที่สิบสองนะครับ ที่เทวดาให้เปิดบัญชีวัดก็มีคนถูกเลข สองหนึ่งมาหลายคนนะครับ
อ่า
หนึ่งสองสองหนึ่งคือผมติดตามคลิปหลวงพ่อตลอด แล้วก็พอดีเลขบัญชี หนึ่งสองห้า